รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับพร้อมด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ขานรับพร้อมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติปี 2568 ครับ ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับพร้อมด้วยนางสวามินีอิสระทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นางสาวพนิดาวงใหญ่นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ หรือกปช. ประชุมครั้งที่ 1/2568 ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ที่ห้องประชุมกลุ่มงานยุทธศาสตร์ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยมีนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ พร้อมด้วยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรองประธานกปช.และคณะกรรมการกปช.ครับพร้อมด้วยนางสุดฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานต่างๆ และผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้แทนทั้ง 76 จังหวัดเข้าร่วมการประชุม โดยที่ประชุมรับทราบผลการดำเนินงานสำคัญประจำปี 2567 ภายใต้การกำกับของคณะกปช.พร้อมทั้งพิจารณาเห็นชอบ ร่างแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2568 โอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการทำงาน เพื่อขับเคลื่อนการสนับสนุน และผลักดันให้แผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ปี 2566 ถึง 2570 ฉบับนี้ บรรลุเป้าหมายได้ จะต้องดำเนินงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐทั้ง 20 กระทรวงอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเป็นแนวทางในการประชาสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งประเทศ รวมทั้งให้นำรายงานผลการดำเนินงานประจำปี เสนอต่อคณะรัฐมนตรีด้วยครับ รองนายกรัฐมนตรีกล่าวต่อว่าให้เน้นย้ำนโยบายของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนโยบายระยะยาวเชิงโครงสร้าง และนโยบายสำคัญในปี 2568 ผ่านการขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจของประเทศให้มั่นคง ซึ่งนโยบายต่างๆเหล่านี้จะเป็นการขับเคลื่อนไปสู่ประชาชนโดยผ่านหน่วยงานต่างๆ จากทางภาครัฐและเอกชนครับ จะส่งผลให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม นอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้มีการตั้งเป้าการแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของนายกรัฐมนตรี ดำเนินการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ ได้แก่ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ เร่งอายัดและตัดตอนการโอนเงินเป็นต้น โดยขอความร่วมมือจากคณะกรรมการและหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการทำงานครับร่วมกันสร้างความตระหนักรู้ถึงปัญหาภัยออนไลน์ และผลักดันการแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์อย่างแท้จริงไปด้วยกันในทุกภาคส่วนงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับในฐานะรองประธานกปช.ได้กล่าวย้ำถึงการวางแนวทางทำงานร่วมกัน จากทางภาครัฐเอกชน เครือข่ายสื่อมวลชน และภาคประชาชน โดยมีการปรับรูปแบบการสื่อสารให้รวดเร็ว เสริมสร้างองค์ความรู้ด้านดิจิทัล ให้ประชาชนนั้นไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ สื่อสารป้องกันเตือนภัยประชาชน ในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจัง นอกจากนี้ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ของทั้ง 20 กระทรวง ก็ต้องให้ความสำคัญกับการผลิตเนื้อหาที่มีคุณภาพและสร้างสรรค์ เพื่อจะได้สื่อสารนโยบายของทางรัฐบาล ให้ตรงกับความต้องการของประชาชน และยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในข่าวสารของรัฐบาลได้อีกด้วยครับ